สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็มา ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายเซียนเขาใหญ่ครับผม ครับ สองงวดที่ผ่านมาครับผมหลักร้อยเพิ่นเข้าเด้อครับผมเข้าสองตัวมาหนึ่งตัวครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดก้อนหน้านี้ล่าสุดก็คือให้หลักร้อยห้ากับหก มาหกครับผมเลขออกหกเก้าศูนย์ ครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาก้อนหน้านั้นไปอีกครับผม หลักร้อยให้ศูนย์กับหนึ่งครับ มา หนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขออกหนึ่งหนึ่งหก ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ด เซียนเขาใหญ่เพิ่นให้ อ่าเลขมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ประกบคู่ให้ครับผมครับ เพิ่นให้เด่น อ่าบนแล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ครับ วางตัวเลขไว้ในคลิปนี้เพิ่นจะมา อ่าสรุปหรือว่า ประกบคู่ให้เด้อครับผมครับ เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเซียนเขาใหญ่เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับผม ครับ สวัสดีครับมาเชียร์และ เอฟ ซี รวมทั้งมาเชียร์ครับผม
ครับ
อืมฝนตกดีเนาะช่วงนี้
โอ้เข้าฤดูฝนเลยครับผมอาจารย์วันนี้
หายร้อนแล้วเนาะ
หายร้อนแล้วครับ
โอ้ยตับจะแตกแล้วนี่
<laughs>
อืม
ดีขึ้นแล้ว
เออเลยจะสรุปโค้งสุดท้ายให้
ครับ
คลิปทบทวนมาหลายเวลาแล้ว
ครับมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับอาจารย์
น่าจะเปลี่ยนหลักสิบนั่นแหละเอาหนึ่งออกก็สี่ใส่กับเดิม
อ๋อ โอ้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเด้ออาจารย์
เหลือก็ยังเหมือนเดิมเหลือก็เหมือนเดิมหมดทุกหลักแต่หลักสิบแต่ที่เอาที่เอาสี่ออกแล้วเอาหนึ่งไปใส่นะเอาสี่ไปใส่เหมือนเดิม
อืมหลักสิบ
อืมครับคำนวณแล้วเอาหนึ่งออกมาเอาสี่กลับคืนไป
ครับ เอาเริ่มใหม่เลยก็ได้อาจารย์เริ่มต้นเลยก็ได้
ครับ ครับสรุปแล้ว
ครับผม
สรุปแล้วหลักร้อยสองกับสามเหมือนเดิม
ร้อยสองกับสาม
ครับผม หลักสิบสองสี่แปด
สองสี่แปด
หลักหน่วยยืนตัวเดียวเลขเจ็ดครับ
เจ็ด
ครับศูนย์
หลักหลักสิบเจ็ดนี่ไปเป็นหน่วยแล้วใช่ไหมครับ
หลักสิบออกจากเอาออกจากหลักสิบเพราะว่าหลักสิบเจ็ดมันโดนดับอยู่
อ๋อครับ
อืมเอามาไว้หลักหน่วยหลักหน่วยสี่ตัวมันมันมันมีหกเจ็ดแปดสองเห็นไหมที่ผมให้ไปที่แรกอะ
ใช่ครับผม
เออทีนี้ผมไปค้นสูตรระบุหลักว่ามันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่มันไปชนกันเลขคี่สองสูตร
อ๋อ
สูตรไม่ได้เออสิบงวดผิดงวดเดียวเพราะว่ามันเดินดีมากเลยชนเลขคี่ก็งวดนี้ก็มีเลขเจ็ดอยู่ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวขี้ครับผม
ครับผมอืมก็เลยมั่นใจงวดนี้มั่นใจเลย
ครับ
ครับ วิ่งเจ็ดหลักหน่วยนั่นแหละครับผม ข้างบนอ่ะ
วิ่งบนเจ็ด
ครับหลักหน่วยอ่ะ
หลักหน่วย เด่นอยู่ตัวเดียว
ครับผม
ครับ
แล้วก็ชุดสองตัวเอาไปสามชุดครับสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด
สองเจ็ดสี่เจ็ด แปดเจ็ด
ครับผมสามตัวคงไม่ต้องเน้นเนาะเน้นทั้งสามตัวนี่แหละ
ครับผมใส่ไปเลยครับผม
อืมครับ หลักร้อยใส่ไป สามตัวสองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ครับสามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
แล้วก็สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
ครับ ก็ยังเสียวสองเจ็ดอยู่เห็นอาจารย์ชายแดนแกบอกว่ามันไม่มาด้วยกันตำหลักมันก็หนึ่งตัวมาตัวละ
อาจารย์ชายแดน
แม่นบอกที่ลงไปเมื่อวานนี่แม่นมั้ง
ยังเลยครับผม
บอกมาผมเบิ่งอยู่ว่าอีจานอย่างวะ
อาจารย์เนื้อพอดี
อืม แกบอกสองกับเจ็ดมาประมาณนั้นกันดอกแกบอกกันมาได้กับตัวเดียวกันนะแกบอกไง
อาจารย์พานทองวะครับ
อืม เออหรือจะแมนเออเออ
อาจารย์พานทองครับผม
ครับครับอืมก็น่าจะเป็นแบบของแกว่านั่นแหละมันต้องมาได้แค่ตัวเดียว
ครับ
อืม ครับส่วน
แต่ว่าก็เอากันไว้ก่อนนะครับผม
อืม
สองเจ็ด
กันไว้ก็ก็กันไว้แหละสองเจ็ดนะก็ติดไว้งั้นแหละ
ครับ
เผื่อมันจับออกมาเป็นลูกงั้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับอื
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้
ม ที่ เอ่อทีนี้สิบหน่วยไปให้ดับสิบหน่วยบน
ครับ
หนึ่งหกเก้าศูนย์
เพิ่มหนึ่งเข้ามา เพิ่มหนึ่งกับหกอ๋อ
ครับผม อืมหนึ่งหกเก้าศูนย์เพิ่มเข้าไป
หนึ่งหกเก้าศูนย์
ครับดับสิบหน่วยบนตามหลักมันดับบนได้สักสามหลักแหละแต่ผมเอาแค่สองหลักพอ
ครับ ครับ ร้อยไปได้
อืม ใช่ ส่วนเลขล่างให้วิ่งแปดหลักหน่วย
ล่างวิ่งแปด ครับผม
ครับผมหลักสิบมันก็มีสามกับห้า
สิบสามกับห้า
ครับหลักหน่วยมีหกกับแปด
หน่วยมีหกกับแปด
ครับทีนี้ก็ชี้ไปที่เลขแปดตัวเดียวเลยครับผม สามแปดกับห้าแปด
สามแปดกับห้าแปด
ครับกันสามหกไว้ห่างเดียวพอ
กันสามหก
ครับ
เลข
แล้ว แล้วก็อันนี้ให้ เอฟ ซี หน่อยสงสัยไม่ได้ไม่เห็นถามมานานแล้วอาจจะมีคนอยากได้เลขไม่มาด้วยกันหรือดับชุดสองตัวล่างนี่แหละครับ
ครับ
อืม มีห้าตัวหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
ครับถ้ามาก็มาได้ตัวเดียวไม่มาคู่กันแน่นอน
ดับคู่ล่าง
ครับผม ก็ถ้าไม่รวมเลขเบิ้ลก็ได้ยี่สิบชุดอะ
หนึ่งสอง โอ้ครับ
ครับผม ถ้ารวมเลขเบิ้ลด้วยก็ยี่สิบห้าชุด
หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
ครับผม กลับไปกลับมามันได้ยี่สิบห้าชุดระดับชุดสองตัวล่างอะ
ครับ
ครับ เพราะว่าไม่ได้ให้หลายงวดแล้วเจอ เอฟ ซี ถามมาอีกมันมีอยู่ครับมีทุกงวดแหละแต่ไม่ได้บอกให้ไป
ไม่ได้ลง ครับผม
ครับ งวดนี้ก็มั่นใจแล้วแหละชุดสุดท้ายนี่แหละ
ครับ
ไอ เอฟ ซี สั่งลุยได้เลย ครับ ยังไงก็รับเงินแน่นอนเลขล่างนี่มั่นใจทั้งสองชุดนะสามแปดห้าแปดมั่นใจเลย
ครับผม สามแปดห้าแปดนี่คือ
ครับมั่นใจ
ตรงๆก่อนนะครับผม
อ่าตรงๆเลย
ครับ
เลขหลักหน่วยเป็นเลขคู่เพราะว่า เลขล่างมันระบุมาได้แบบนั้น
ครับ
ครับทางบนมันระบุว่าเป็นเลขคี่
หกกับแปด
ถ้าสองกับเจ็ดไม่มาด้วยกันก็มีสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดที่น่าเล่นเยอะ
ครับ
แต่สามหางก็เล่นได้ครับไม่เป็นไร
ใช่ครับผมไม่เยอะนะครับผม
อืมลอตเตอรี่ผมก็ซื้อไปแล้วแหละ
ครับ
ครับ
เอานี่นะครับผมโค้งสุดท้ายครับผม
ครับ
เอาเก้ามาเชียร์ก็ ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับ
ครับผมครับผม
ครับสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับหลังจากที่ ปล่อยคลิปแรกไปครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็มีปรับเปลี่ยนจักหน่อยครับผมในส่วนของหลักสิบเด้อครับพี่น้องกับ หลัก ร้อยก็ยังคือเก่าครับพี่น้องเนาะหลักร้อยก็ยังเป็นสองกับสามเหมือนเดิมครับ หลักสิบครับเป็นสอง สี่แปดเด้อครับผมสองสี่แปด ครับ ก็คือเอาเจ็ดออกครับผมกับเอาหนึ่งออกครับเอาสี่มาแทนครับ หลักสิบสองสี่แปดครับ หลักหน่วย ตอนแรกมีสองมีหกมีเจ็ดมีแปดครับผมหลักหน่วยเซียนเขาใหญ่ เพิ่นว่าเป็นเลขคี่ครับผมงวดนี้เป็นเลขคี่ครับ ก็จะเหลือเจ็ดตัวเดียวครับผมเพราะว่า เลขสี่ตัวเพิ่นมีเลขคี่อยู่เดียวคือเจ็ดครับผมนอกนั้นเป็นเลขคู่หมดหลักหน่วยครับ นี่แหละครับผม วิ่งบนเจ็ดหลักหน่วยครับผมวิ่งบนเจ็ดหลักหน่วย ครับชุดสองตัวมีสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดครับ ชุดสามตัวมีสองสองเจ็ด สามสี่เจ็ดสามแปดเจ็ดครับ ก็ถือว่าบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะจัดได้เลยครับผม ครับ ดับสิบหน่วยบน ครับเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเลขดับบางเทื่อเพิ่นก็เอาบ่อยู่ครับพี่น้องเนาะ สิบหน่วยบน แต่ว่างวดว่างหันเพิ่นก็เอาอยู่อยู่ครับผมครับ หกไปหลักร้อยครับ งวดนี้เพิ่นดับสิบหน่วยขึ้นหนึ่งหก เก้าศูนย์ครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ ร้อยไปได้ได้ครับผม มาที่เลขล่างครับพี่น้องเนาะเลขล่างวิ่งแปดครับผมหลักหน่วยล่างแปด กับหกครับ หลักสิบ สามกับห้าครับ สามกับห้าประกบคู่ ครับ สามแปด ห้าแปดครับ แล้วก็ กันสามหกครับพี่น้องครับเน้นตรงเด้อครับผมเน้นตรง สามแปดห้าแปด ครับ แล้วก็มาที่เลขไม่น่าลงทุนล่างครับผมเป็นเลข ไม่ ประกบคู่กันมาก็ว่าได้ครับผมหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดครับพี่น้องนี่คือแนวทางตัวเลขของ อาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมพี่น้องพี่ก็คงจะโฟกัสที่หลักร้อยครับพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ แม่นหลักร้อยครับก้อนนั้นนี่เพิ่นแม่นหลักสิบเด้อครับผม หลักสิบ ที่ที่ตามมาครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนเขาใหญ่นี่ถ้าพี่น้องที่ก็ติดเพิ่น ครับแรกๆเพิ่นจะ หลักสิบแม่นครับผมหลักสิบบนแม่น แล้วก็ หลักหน่วยล่างครับผมที่เห็นเห็นแล้วก็มาล่าสุดนี่จะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยล่างได้ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็ขอให้โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ